สวัสดีทั้ง1 ล้านดวงใจนะคะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ ฟังดนตรีไปก่อนนะคะ สวัสดีทั้ง5 ล้านดวงใจนะคะ ขอเวลานอกแป๊บหนึ่งเลยค่ะเด้อ ขอประทานอภัยในการไม่สะดวกนะคะ ฟังดนตรีไปก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้ว สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง2 ล้านดวงใจค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเอาอันนี้ลงเลยทีนี้ เพราะว่ามันเป็นโทรศัพท์ สวัสดีคุณหมอนะคะ พูดได้หรือเปล่าเอ่ย พูดได้ไหมครับวันนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล คุณยายไพอยู่ไหน คุณยายไพ บอกว่าไดมันบ่เนี่ย พูดไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวหาเพลงร้องกันนะ หาเพลงร้องก่อนนะ แป๊บนึงเด้อจ้ะเด้อ จริงๆ มันก็ร้องได้เยอะอยู่หรอกจ้ะ มาเดี๋ยววันนี้ลองมาประเดิมเพลง ใจนักเลงคาราโอเกะ ใจนักเลงคาราโอเกะ สวัสดีทั้ง 8 ล้านดวงใจนะคะ 11 ล้านดวงใจขอบคุณมากๆนะคะ มาฟังเสียงเพลงเพราะๆกันนะคะ อยากฟังเพลงอะไรขอกันเข้ามาได้นะคะ ถ้าร้องได้เราจะร้องให้ฟังนะคะเนาะ ขึ้นไปทันเอาไหมนะคะ เอาไหม เลือกอยู่กับเขา แต่ฉันคุกเข่าสั่นไหว ใจนักเลง ปวดร้าวเพียงใด ฮะ เอามา ไม่พอ ครูหนุ่มมนุษย์กบอ่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณมากๆเลย ขอเพลงมาได้นะคะขอเพลงกันมาได้ อยากฟังเพลงอะไรขอเข้ามาได้เลยค่ะเด้อ ร้องได้จะร้องให้ฟัง ไพเราะ ไพเราะเพราะพริ้งครับขอบคุณค่ะคุณหนุ่มขอบคุณมากๆนะคะ อยากฟังเพลงอะไรคะคุณหนุ่มขอมาได้ค่ะขอมาได้ ขอมาได้นะคะ ป้าแมว อยากฟังเพลงอะไรคะป้าแมวขอมา ไม่มีใครขอเพลงเลยอ่ะ งั้น เดี๋ยวเรามามอบเพลงนี้ให้กับ คุณหมอแล้วกันเนาะ นานเท่าไหร่ก็จะรอ ขอบคุณทั้ง 22 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่เสียงตบมือมาด้วย thank you จ้ะน้องชาย แมลงปอปีกบาง เดี๋ยวลองเข้าไปฟังดูเนาะว่าจะร้องได้ไหม แมลงปอปีกบาง แมลงปอปีกบาง ได้ไหมครับ ต้องลองดูก่อนไม่รู้ว่า จะร้องได้ป่ะเนาะ เพราะไม่เคยได้ยินเลยเพลงนี้ ลองดู เดี๋ยวเอา อันนี้เป็นเวอร์ชันของมาดามสุเองเด้อถ้าจะร้อง
ฝ่าพายุลมฝน สู้ทนมา
เดี๋ยวอ่ะ แมลงปอ ปีกบางคาราโอเกะ แมลงปอ แมลงปอ ปีกบางคาราโอเกะ คุณหนุ่ม อยู่วะเนาะ พิมพ์มาด้วยนะคะ อยากรู้ว่าอยู่หรือเปล่า ขอเพลงมา ยังอยู่หรือเปล่าเนาะคุณหนุ่ม สัญญา อ๋อสัญญาณไม่เสถียรอีกแล้ว เขาไม่เอา เขาไม่เอาเข่าปาก ไว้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  ขอบคุณนะน้องเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่ง ดูด้านล่างด้วยนะเป็นหนึ่ง ถ้าดูคอมเมนต์อะไรถ้ามันไม่เป็นท่า ก็ จัดการได้เลยเด้อเป็นหนึ่ง กำลังใจ ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือนะจ๊ะน้องชายที่น่ารัก อย่าปล่อยมือ ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือมานะ นะคะ ขึ้นมาก็เปิดหน้าตัวเองร้องเพลงค่ะ ถึงจะปิดหน้าก็เป็นรูปตัวเองค่ะไม่เคยใช้รูปคนอื่นนะคะ ไปจำใครผิดหรือเปล่าเอ่ย ค่ะนอนเพิ่งตื่นค่ะ เลยจ้ะ อันนี้จริงๆนะคะจำคนผิดหรือเปล่า พี่ ถ้ามาช่องนี้ประจำ น่าจะจำได้ ไม่เคย แล้วเป็นคนเดียวด้วย ที่จะเปิดหน้าตลอดไม่เคยปิดหน้า คนมากวนเยอะข่อยบ่กล้ารับกันบ่เปิดจักหน่อยดู ยาย ได้ยินบ่ เขียนหลังบ้านมาก็ได้ยาย เม่นส้นโตมากก็ได้ยาย คนมากวนเยอะแม้บ่กล้าเอาขึ้น ได้ยินบ่ยาย ข่อยบ่กล้าเอาขึ้นเด้อยายเด้อ บอกก่อน ได้ยินบ่เปิดหน้าเปิดหน้า ถ้าบ่เปิดบ่กล้าเอาขึ้นเด้อ ขอโทษทีนะคะไม่เปิดถ้าไม่เปิดหน้าก็ไม่กล้าเอาขึ้นเด้อ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่างในตอนนี้ แหมพี่เทพนะที่ไปเฝ้าบ้านคนอื่นนะเฝ้าได้ เป็นวันๆนะ มาบ้านเราบอกว่า มากดให้แล้วนะ เดี๋ยวจะไปแว้น น่าน้อยใจไหม เพลงขึ้นอีกแล้ว จะบอกว่าเราไปอีกแล้วเนี่ย ปล่อยความคิดทิ้งไว้ให้ใจไม่ต้องคิด ปล่อยชีวิตไปตามแต่โชคชะตา ปล่อยความหลังฝังใจ ให้มันด้านชา ปล่อยน้ำตาให้มันหลั่งริน ปล่อยแม่น้ำให้ไหลล่วงไปจนสุดสาย ปล่อยใบไม้ทิ้งใบร่วงบนพื้นดิน ปล่อยให้นกหลงทาง ได้กางปีกบิน ปล่อยตามเสียงที่ได้ยิน ในใจ เป็นหนึ่ง ยังอยู่ฟังครับ ยอดเป็นหนึ่ง ปล่อยให้เธอได้มีชีวิตใหม่ ปล่อยให้การเฝ้ารอของเธอได้เจอจุดหมาย ปล่อยความรักนำทางให้เธอ ปล่อยความฝันของฉันให้เป็นแค่ความฝัน ปล่อยดวงจันทร์ให้ตามตะวัน ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บได้เลยครับขอบคุณเด้อเบย มาเป็นชุดเอามาขอมาเป็นอัลบั้มเลย เพลงเก็บตะวันได้ไหมครับได้ครับ ปล่อยความรัก ให้เป็นแค่คำเพ้อเจ้อ ปล่อยฉันให้ละเมอ จัดให้ตามคำขอนะคะขอบคุณเด้อแล้วก็ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บนะคะแล้วก็เก็บตะวันนะคะ แค่เศษผ้าได้เศษผ้าก็ได้ ฝรั่งเศส เอียงไก่บอวะสั่น ฝรั่งเศสไก่บอกะไก่แล้วเนาะฝรั่งเศส ขอบคุณเด้อ คาราโอเกะ ขอบคุณเด้อคาราโอเกะ เบาใจเจ้าของ ห้ามหนี้ก่อน ยิ่งใกล้ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บคาราโอเกะ เดี๋ยวเปิดดนตรี ไว้แป๊บหนึ่งเด้อ ขอลงไปเอาน้ำมากินจักปึดกันบ่มีน้ำกิน กอกขวดเขียวเราต้องมีน้ำลอง หนูไม่อยู่โจ้ก็ไม่มาเลย เอาใหม่มา คนที่เคยมีใจกันอยู่ เปลี่ยนไปเป็นไม่มีเยื่อใยต่อกัน อยากลืมลืมทุกสิ่ง ลบล้างเรื่องวันวาน หากเราไม่เป็นคาราโอเกะ จัดให้ ตามเรียงลำดับเด้อ เพลง แค่เศษผ้า จบแล้วก็ มอบให้เขาคนนั้นที่ผม ฝันเห็นยามหลับประสันว่าเบย บ่หลับกับบ่ฝัน แหละเนาะประสัน <laughs> ขวดเขียวค่ะ อ่ะชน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 พี่เทพ ใกล้ใกล้ถ้าใจเราอยู่ใกล้ กันใกล้ไกลถ้าใจเราอยู่ห่างกัน พี่เทพสวัสดีครับ อายเจ็บไปตายเจ้าหูบ่ ในวันเจ้าควงคนรอ มาเดินต่อหน้าต่อตา เหยียบใจอายคัก เมื่อเห็นฮักใหม่บังตา ฉีกอายทิ่มคือจังเศษผ้าเก่าหมดราคาก็โยนทิ้ง ไป แล้วสิมาเอาเช็ดน้ำตา สิ่งของที่มันไร้ค่า กลับมีราคาวันเจ้าปวดใจ บ่แม่นสิหนอมันบ่สิบ่เป็นไป หากอีกริ้วกับแก้มใสๆที่มองมุมไหนก็บ่สมกัน วาสนา ถ้าอายคืออายกระจอกเช็ดน้ำตาเจ้าบ่ได้ดอก คงเกินหน้าที่ของมัน อายเจ็บพอแล้วขอจงเลิกแล้วต่อกัน ให้หวนคืนคงบ่มีวันทางใครทางมันเสดออายว่า เก็บเอาน้ำตาคืนกลับไป เฮียนหูจากการห้องไห้ ที่ได้เข้าใจต้องแค่การด่า ลดความผิดหวัง คงสอนให้เจ้าหูว่า สิ่งนั้นเป็นของมีค่า ต่อเมื่ออายเสียมันไป สนา อายคืออายกระจอกเช็ดน้ำตาเจ้าบ่ได้ดอก คงลืมหน้าที่ของมัน อายเจ็บพอแล้วขอจงเลิกแล้วต่อกัน ให้หวนคืนคงบ่มีวันทางไปทางมันเสดออายว่า เก็บเอาน้ำตาคืนกลับไป เฮียนอู้จากการห้องไง สิได้เข้าใจต้องแท้การดา ลดความผิดหวัง คงสอนให้เจ้าหูว่า สิ่งนั้นเป็นของมีค่า ต่อเมื่อเวลาที่เสียมันไป เพราะหน้าจอค้าง ครับ ฮะ หน้าจอค้างเหรอ เบ้าใจ แม่นเหรอ จูนเป็นลูกสาวแม่สุค่ะพี่ เจ้าก็ว่าไปเบ้าใจ มันบ่ได้ค้าง อ่ะ ทีนี้ก็เป็นเค